วันนี้เราจะมาพูดถึงกิเลส คือตัณหาทั้งหลาย มันจะมีอยู่สี่ตัว โลภะเนี่ย ความโลภนี่เป็นกิเลสตัวแม่เลย โลภะกับราคะเนี่ยตัวเดียวกัน ราคะเนี่ยโลภเหมือนกันอยากได้กินรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ความโลภความทะยานอยากทั้งหลาย ความโลภนี่เป็นตัวแม่ ความโลภเนี่ยเกิดขึ้นไวดับช้า เห็นปุ๊บ อยากได้ทันที แต่มันหายยากมันต้องคิดอยู่นั่นน่ะพอเรารู้ว่าเอ้า สมมติว่าอยากจะได้เสื้อตัวนี้อยากจะได้กระเป๋าใบนี้เห็นแล้วอยากจะได้ เงินก็ไม่พอจะจะซื้อโอ้แพงเหลือเกิน เป็นหมื่นเราจะต้องทำยังไง คิดอยู่นะกลับมาบ้านก็นอนไม่หลับจะต้องอยากให้ได้อยากได้ให้ได้ แสวงหาแล้วตอนนี้ต้องทำยังไงนะ หาเงินเงินเดือนก็ไม่พอใช้ต้องทำยังไง บางคนคิดดีก็ไปทำงานสุจริตไปหา งานทำเพิ่มเพื่อจะได้เงินมาเพื่อจะมาซื้อกระเป๋าใบนี้ กุนอยู่นั่นนะทำทุกวิถีทางบางคนอยากจะได้ไวงานที่ผิดศีลผิดกฎหมายเอาละตอนนี้ เพราะความอยากของตัวเองไม่ว่าจะอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ ของแพงหน่อยบางทีทำงานผิดกฎหมายก็ยังจะเอาเลยนะเพราะความโลภตัวเดียว ความโลภตัวนี้มันเป็นตัวแม่ กุนอยู่ในใจมันหายยากมันเกิดไว เห็นแล้วชอบแต่มันจะตัดมันตัดยากเหลือเกิน กุนอยู่ในใจตลอดคิดตลอด ใจก็คิดอยากจะได้อันไหนยังไม่ได้ ต้องทำทุกวิถีทางที่จะเอามาเป็นของตัวเอง ให้ได้อยากได้ทรัพย์สมบัติ อยากจะได้ฝั่งตรงข้ามที่เขาบอก ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมันมา อยากจะได้ผู้หญิงคนนี้ อยากจะได้ผู้ชายคนนี้ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขามีผัวมีเมียแล้วยังอยากจะได้อยู่จะต้องแย่งมาให้ได้ ไม่ได้สนใจอะไรอะบาปกุศลอะไรไม่สนใจ ขอให้เราได้ดังใจของเรา ถ้าเราไม่ได้มันก็ยังจะคิดอยู่นั่นแหละ กิเลสตัวโลภะตัวนี้ มันเกิดไวหายช้า จะหายก็จนกว่ามันจะได้ สนองอารมณ์ สนองความอยากของตัวเอง ถ้าได้แล้วสบายใจละ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย ขอให้มันได้มา กิเลสตัวนี้มันร้ายมาก ความโลภเนี่ย ความทะยานอยาก เกิดเกิดเกิดเร็วหายช้า โทสะเนี่ยความโกรธเนี่ย เกิดไวหายไวเราโกรธปุ๊บทันทีเลย ความโกรธของเราเนี่ย พอโกรธใครมาขับรถตัดหน้าเราโมโหสวนกลับมันไปเห็นไหม พอสวนกลับมันได้ละแซงมันคืนอ่ะสบายใจ สบายใจละอ่ะได้คืนมันแล้วเห็นไหมหายไว ถ้ามันได้สมประสงค์มันก็จะหายไว บางคนโกรธมันเอาแซงแซงมาใช่ไหมแซงกลับตัดหน้ารถชนกันอ่ะ สบายใจละ แต่ทุกข์ก็จะตามมาอีก ไม่ได้คิดถึงผลเสียที่มันจะตามมาว่าโอ้มันเกิดอุบัติเหตุ ไปชนคนตายเห็นไหมกรรมที่จะต้องได้รับเนี่ยมันมหาศาล ลืมคิดไป แค่สนองความ โกรธของตัวเองโกรธปุ๊บ สวนทันควัน รับผลทันทีเหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม บางทีทะเลาะกันเนี่ย มองหน้ากันแค่นั้นแค่มองหน้ากันนะ ก็โมโหแล้วก็โกรธโทสะขึ้น มันต้องยิงกันฆ่ากันไปตายไปข้าง พอได้สมประสงค์ปุ๊บ โทสะมันก็ดับแต่ผลตามมา มันร้ายแรง เกิดขึ้นไวดับไว ถ้าดับบางคนโอ้โหโทสะเกิดขึ้นดับช้าทำอะไรใครไม่ได้ โมโหโมโหจนคิด จนเป็นโรคหัวใจ ทำอะไรใครไม่ได้มันไม่ได้ดั่งใจเราอยากจะได้เนี่ยทำให้เราโมโหทำอะไรมันไม่ได้มาคิดคิดคิดเอาคิดจนตัวเอง อ่า หัวใจวาย ล้มตึงตายไปเลย จบ แล้วไปไหนอ่ะ จิตเศร้าหมองมีนรกเป็นที่หวังได้ไม่มีอะไรดีเลย กับโทสะ กิเลสตัวนี้ โมหะนะโมหะนี่คือความหลงกิเลสตัวเนี้ยกุนอยู่ในใจ อยู่กับเราตลอดคิดนะเอาที่ง่ายๆตอนนี้เกิดเหตุการณ์ง่ายๆตอนนี้ คนบางคนเนี่ยเคยไปทำบุญตรงเนี้ยกับพระองค์นี้ โอ้โหทำไมทำให้เราเสียใจเราอุตส่าห์นับถือนะดูซิเสียเงินเสียทองหมดไปเท่าไหร่ ทำไมทำไมทำไมนะ ความหลงตัวเนี้ยหลงยึดเพราะเราหลงยึดเข้าไปแล้วหลงยึด คิดว่าดีพอไม่ดีไม่ได้ดังใจของเราไม่ได้ตามใจของเรา เราคิดแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้สิทำไมมันต้องเป็นแบบนั้น กุนอยู่ตลอดเวลาทำไมทำไม คนประเภทนี้ไม่มีอะไรคิดวนเหมือนเขาเรียกว่าพายเรือในอ่างไม่ไปไหน ความคิดก็จะวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นทำไมทำไม คิด กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟอย่างที่เขาบอกกัน กลางคืนก็นอนคิดมือก่ายหน้าผากก็จะหลับจะนอนได้ กลางวันก็อุ้ยคิดต่ออีก บางทีก็โมโหอีกใครเสีย เสียทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของเรา เราต้องตัดออกให้ได้ตัวนี้ถ้าบางคน ออกจากวังวนตรงนี้ไม่ได้สักทีก็จะเป็น หลายๆโรคนะซึมเศร้านะ บางคนก็จะตรงข้ามกัน แค้นใจอาฆาตพยาบาทนะจองเวรนะตอนนี้ ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้เห็นไหมต่อไปบางคนเคยไปทำบุญต่อไปไม่ไปทำบุญ ไม่ไปทำบุญกับพระไม่ไปทำบุญกับวัดแล้ว โทษไปนู่นอีกจริงๆเราต้องดูตัวเองเราเองก่อน ที่แนะนำไปมันก็ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะ เราก็ดูจะไปคิดมันเรื่องคนอื่นเขาไม่เรื่องของเรา วิธีจะแก้ไอ้สี่ตัวเนี้ย จะแก้ยังไง พระพุทธเจ้าก็ให้ให้ให้การแก้มาแล้ว โลภะกับราคะเห็นปุ๊บอยากจะได้แล้วมันอาพิษ พอมันผ่านเห็นปุ๊บมันไว ไอ้โลภะตอนนี้เห็นปุ๊บ อยากได้ทันที เห็นปุ๊บอยากได้ เกิดไวมากเกิดเราตามไม่ทันมัน ใจเราตามมันไม่ทัน เราก็คิดพิจารณาก่อนเอ้ยเราอยากจะได้เอาไปทำอะไรเห็นไหมอยากจะได้อยากได้กระเป๋าเสื้อผ้าแพงๆอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าโอ้ อย่างเสื้อตัวเนี้ย กระเป๋าใบเนี้ยเป็นหมื่น โอ้เรายังได้จะเอาไปทำอะไรเราใช้ทำอะไร ใส่ของกระเป๋าก็หน้าที่ของกระเป๋าก็คือไว้ใส่ของ เราจำเป็นไหมต้องเอาของแพงๆเราคิดพิจารณาเลยว่าอย่างเสื้อผ้าเหมือนกันคิดพิจารณาก่อนหรือไม่ก็ถ้าเราอยากจะได้ดูลมก่อนเลย อย่างเราเห็นคนนี้สวยคนนี้หล่ออยากจะได้ดูลมหายใจก่อน ดูพิจารณาไปก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยตอนนี้มันยังยังสวยยังหล่ออยู่ แต่เวลาผ่านไปเราก็ต้องเอาอนิจจังมาพูด เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันตอนนี้มันยังหนุ่มยังสาวโอ้โหผ่องไปทั้งตัวโอ้โหหน้าตาหล่อสวยแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ต้องแก่ จากหน้าตาดีๆผิวเต่งตึงเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ต้องเหี่ยว แล้วสุดท้ายมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้มัน สุดท้ายก็ต้องตายหมดแล้วก็มันก็แก่งอมนะเรายังจะเอาอีกแล้วแบบนี้ เราคิดพิจารณาก่อน เราว่าคิดพิจารณาเสร็จมันยังไม่ได้เรามาดูลมหายใจ ใช้อาวุธลับมาชักอาวุธลับมาเลย ตอนนี้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตเราก็จะเย็นลงเย็นลงเย็นลงจนเราไม่มีความอยากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะผ่านตรงนี้ได้ ความโลภเนี่ย คิดพิจารณาก่อนว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังหมดอะ เราอยากได้ไหมกระเป๋าใบเนี้ยเสื้อผ้า ผืนเนี้ย ตอนเนี้ยมันยังสวยอยู่มันยังใหม่อยู่นะมันมันเพิ่งเริ่มต้นนะผ่านไปห้าปีสิบปีใส่ไม่ได้ละเริ่มเก่าแล้วนะ สุดท้ายมันก็ผุพังไปตามกาลเวลาของมัน ให้เราคิดพิจารณาถ้าเรามีปัญญาเราคิดพิจารณาอย่างนี้เราก็ไม่อยากจะได้ มันก็เหมือนกันเหมือนกับไอ้ของเก่าของเราเนี่ยที่เราเคยใช้เสียไปละเสียไปละเดี๋ยวเราซื้อใหม่ ใช้จนซื้อใหม่มาใช้มันก็ใช้ได้นี่ ราคาร้อยราคาพันมันก็ใช้ได้เหมือนกัน เราต้องเอาปัญญาเข้าไปด้วยเอา เราก็ต้องใช้ทั้งสองอย่างก็คือ อาวุธลับก่อนคือลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ คนเราคิดได้ทีละเรื่อง เราเอาความความอยากตรงนั้นนะความ เรียกว่าอารมณ์ตรงนั้นนะมารู้ลมหายใจ เราอย่าไปรู้เอาใจเราอะไปรู้ลมหายใจ อย่าเอาใจไปรู้อารมณ์ เพราะเราเอาใจมารู้อารมณ์หายใจเนี่ยใจเราก็จะอยู่กับลมหายใจ เราก็จะเย็นลงเย็นลงความอยากมันก็จะหายเป็นปิดทิ้งเห็นไหมโอ้เราคิดได้เรามีปัญญาแล้วนี่ ตอนนี้มันยังใหม่อีกหน่อยมันก็เก่าแล้วเก่าเลยมันก็พังไปเหมือนของเราทั่วๆไปนั่นแหละเราจะไปซื้อของแพงๆทำไม ไอ้เนี้ยเราก็ใช้อาวุธลับ กิเลสตัวเนี้ยมันก็คือมาไวหายช้า เราก็อาจจะมีเวลาคิดพิจารณาสักหน่อยนึง ความทยานอยากโลภะราคะตัวนี้เราก็จะหายไป ตัวโทสะคือโทสะเนี่ย ความโมโหเนี่ยอารมณ์เสียโมโหเนี่ยพอปุ๊บคิดไปเออมันตัดหน้าเราเออช่างมันมันอาจจะรีบมันอาจจะรีบไป ในรถเขาอาจจะมีคนเจ็บคนป่วยอยู่หรือเปล่าเขารีบไปปล่อยเขาไปก่อน เราไม่รีบปล่อยเขาไปก่อนปล่อยไปเห็นไหมพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าเรามีพรหมวิหารสี่เรามีความเมตตากับเขาแล้ว ในรถเขาอาจจะมีมีเด็กหรือคนใกล้จะคลอดหรือเด็ก จะต้องรีบไปโรงพยาบาลหรือคนอุบัติเหตุต้องรีบไปโรงพยาบาลนะเรามีความมีพรหมวิหารสี่เรามีความเมตตาเออให้เขาไปก่อน ชีวิตใครใครก็รักเห็นไหมเราก็จะมีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจเรา หรือไม่เรา ยังเอาไม่อยู่อีกถ้าเราพรหมวิหารสี่ไม่มีโกรธมันอีก มาดูลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพอเรามีสติรู้ลมหายใจปุ๊บเราเออเราเอาแซงมันกลับเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวมีอุบัติเหตุมีอะไรขึ้นมา เดือดร้อนทั้งเขาทั้งเรา ถ้าเราคิดพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมโทสะ ความโกรธของเราก็จะลดลงแทบไม่เหลือ แล้วก็จะเอาพรหมวิหารสี่เข้ามาอีกทีนะ เขาอาจจะรีบร้อนเพราะว่าเออต้องไปหาหมอหรือเปล่าหรือจะไปเยี่ยมใครหรือเปล่า ไปดูใจใครหรือเปล่า ถ้าเราคิดบวกตลอดเวลาเนี่ย จิตเราก็จะเย็น จิตเย็นเราก็เป็นสุข เราก็ผ่าน กิเลสตัวนี้ได้โทสะก็ผ่านได้ ความโมหะความหลงที่เราคิดยึดเหนี่ยวอยู่กับความหลงอยู่เราก็คิดพิจารณาดู อย่างที่บอกอ่ะก็ก็แค่เป็นสมมุติสงฆ์เขายังไม่ผ่านนะเราจะไปคิดนะผ่านแล้วก็แล้วไปบุญเราทำเราก็ได้บุญแล้ว บุญไม่ว่าเราจะทำไปผ่านไปนานแค่ไหนบุญนั้นมันก็เป็นของเราแล้ว บุญคือความสุขตอนที่เราทำเรามีความสุขแล้ว องค์นี้จะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราทำบุญเราก็ได้บุญไปแล้วอย่าไปคิดว่าเออมันจะเป็นยังไงอย่าไปอาฆาตพยาบาทเขาอย่าไปจองเวรเขาอย่าไป ข้าม คุกรุ่นอยู่ในใจ ใครทุกข์ก็คือเรานี่แหละเป็นคนทุกข์ไม่มีใครทุกข์กับเรา เพราะเขาไม่รู้หรอกเขาผ่านไปแล้วก็แล้วไป ไม่ว่ากิเลสทั้งสามตัวเนี่ยสามตัวสี่ตัวเนี่ย มันเกิดขึ้นกับใครคนนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ไม่ว่าเกิดกับเรากับคนอื่น ทุกข์หมดไม่มีใครว่ามีกิเลสแล้วมีความสุขนะ ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ ได้ดังใจได้มาเสร็จ ได้อย่างที่ไม่ชอบใจก็ยังเป็นทุกข์อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พิจารณาบ่อยๆว่าเออเออ เราไปคุดกุ่นทำไมนะใครเดือดร้อนนะเรา คิดกลางคืนก็นอนก่ายหน้าผากคิดถึงเรื่องคนนู้นคนนี้เรื่องนู้นเรื่องนี้ คิดแล้วใครได้อะนะเราก็ไม่ได้อะไรเลย เราก็มีแต่ความทุกข์ตื่นเช้ามากลางคืนนอนไม่หลับ ทำการทำงาน ก็ไม่ประสิทธิไม่มีประสิทธิภาพ ขับรถขับลาเกิดง่วงเหงาหานอนไปอีก ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยนะเราจะไปคิด เนี่ยคนโง่เท่านั้นเอาเรื่องชาวบ้านมาคิดเพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ปุ๊บอะคิดพิจารณามันไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยเรามาดูลมหายใจไป คิดอย่างนี้เราไม่มีไม่มีไม่ได้บุญเลยนะคิดแต่เรื่องอกุศลต่างๆเอาจิตมาจับลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเห็นไหมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตเราเป็นกุศลพอจิตเราเป็นกุศลเราก็ไม่ไปคิดเรื่องของชาวบ้านนะเรื่องของคนอื่น กรรมใครกรรมมันใครทำใครรับนะ เราทำเรา จิตเราเป็นกุศล ความสุขก็เกิดแก่เรา จิตคนอื่นเขาไม่เป็นกุศลก็เป็นเรื่องของเขาอีกเราไม่เกี่ยวกับเรา เราก็มาดูลมหายใจเข้าหายใจออก พอเรามีปัญญาขึ้นมาแล้ว จิตเราก็จะมีความสุขแล้วก็โง่สนานเลยไปคิดอะไรไร้สาระ พอเรามีปัญญาเสร็จแล้วเราก็จะรู้แล้วเอาที่ผ่านมานี่เรานี่แย่มากเลยนะ ต่อไปเนี่ยถ้าเราเจออะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้นเราชอบไม่ชอบเนี่ยเราดูลมหายใจก่อน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่ต้องไปอย่างอื่นไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูไปมอง เพราะบางทีเราสิ่งนั้นไม่ชอบมันเรายังทำใจไม่ได้หลับตาไป หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหลับตาไปเพื่อจะได้มองไม่เห็น แต่ถ้ามันจำเป็นจะเห็นเห็นนะเฉพาะหน้านะดูลมอย่าไปดูเขา ดูลมหายใจอย่าไปดูอารมณ์ แล้วเราก็จะผ่านได้ กิเลสตัณหาทั้งสี่ตัวเนี่ยมันเป็นตัวสกัดกั้นเราไม่ให้เราได้มรรคได้ผล พวกเราไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริงกิเลสทั้งสี่ตัวเนี่ยเราดับได้ โมหะเนี่ยไอ้ตัวโมหะเนี่ยความหลงเนี่ย เกิดช้าหายช้า เกิดกว่าเราจะนึกได้ว่าโอ้คนนี้มันทำเราคิดไปตั้งนานบางทีผ่านแล้วก็คิดอยู่ตรงนั้นคิดตรงนี้อย่างเนี้ย บางคนยังออกจากตรงนั้นไม่ได้เลยมันยังคิดขุ่นอยู่ตลอดเวลา ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ชีวิตก็จะมีถามคำถามอยู่คำถามซ้ำๆซากๆว่า ทำไมทำไมทำไมมันวน พายเรือในอ่างออกไม่ได้สักที ถ้าเรามารู้ลมหายใจปุ๊บเราก็จะออกจาก วงจรตรงนั้นได้มารู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จนจิตคิดพิจารณาได้แล้ว ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นอนิจจังทุกอย่างเราไม่สามารถจะควบคุมมันได้ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราใจอ่ะ ถ้ามันยังมีอยู่ในกิเลสตัณหา ทั้งสี่ตัวเนี่ยมาครอบงำเราโอกาสที่เราจะได้มรรคได้ผลไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติธรรมนี่คือการมาฝึกจิต ฝึกจิตเราให้มัน ได้มรรคได้ผล เราไม่สามารถจะไปบังคับให้คนนู้นคนนี้ทำแบบนู้นแบบนี้ได้ ตัวเราเองยังบังคับไม่ได้เลยเราจะไปบังคับคนอื่นได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูลมหายใจมาฝึกดูลม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมา ใหม่ๆเป็นแบบนี้ทุกคน เราจนกว่าเราจะจิตเราสงบนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ให้เราปฏิบัติไป ดูลมไปหายใจเข้าพุทหายใจออกยืดตัวตรงๆ เพราะบางทีเรายืดตัวไม่ตรงเนี่ยบางทีจะทำให้เราง่วงนอนใช่ไหม เพราะว่าออกซิเจนมันเลี้ยงไม่เลี้ยงสมองไม่ดีบางทีออกจากสมาธิจะทำให้เรามึนหัวเวียนหัวทำให้เราไม่อยากจะมานั่งสมาธิ ใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องทุกคนต้องมีความอดทนอดกลั้น บางทีเรา ง่วงนอนเราต้องคิดพิจารณาโอ้วันนี้เราอาจจะทำงานมาเหนื่อยทั้งวันหรือขับรถขับลานั่งรถนั่งลามา นั่งรถมาแล้วก็มันเหนื่อย ทำงานมาหลับดึก ตื่นเช้าเราต้องมีหน้าที่การงานไม่เป็นไง การง่วงเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราเอออย่าให้มันบางทีเรากำหนดหลับไปก็ได้ห้านาทีสิบนาทีหลับไปเลย แล้วเราก็จะลืมตาขึ้นมามาดูลมต่อ ทีนี้เราก็เหมือนการนอนหลับเราได้พักผ่อนมา สุดท้ายเราก็จะจิตเราจะแจ่มใส บางทีเราดูลมหายใจบางทีมันไม่แนบมัน ที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโท มันมันบางทีพุทยังไม่ทันโทออกมาหลับไปซะละ มันเป็นเรื่องธรรมดา บางทีเราก็อาจจะมันมืดหลับตาหลับตามันมืดมันลืมตาขึ้นมาก็ได้ หรือจะพุทโธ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 ในใจดังๆก็ได้จิตเราก็จะตื่น เราทำทุกวิถีทางมันไม่ไหวก็ กำหนดหลับเลยไม่เป็นไร คิดพิจารณาไป ขอให้ทุกคนกำหนดจิตไว้ที่ศูนย์กลางกาย กำหนดจิตไว้ที่ศูนย์กลางกาย ทีนี้ อธิษฐานว่า ขอบารมีพระพุทธเจ้า ขอให้ลูกแก้วจงปรากฏ ลูกแก้วก็จะปรากฏปุ๊บที่ศูนย์กลางกาย เห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะ มันจะเห็นลูกแก้วถ้าลูกปิงปองที่ศูนย์กลางกายของเรา เห็นปุ๊บ บางคนก็จะเห็นบางคนก็ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่บางคนก็มีความรู้สึกว่าเออมันมีลูกแก้วที่ศูนย์กลางกาย เราเป็นผู้ดูนะเห็นแค่ไหนแค่นั้น ตอนนี้เราก็กำหนดให้ลูกแก้วเลื่อนมา ที่หน้าท้องเลื่อนมาด้านหน้า ติดกับหน้าท้อง หน้าท้องด้านใน ลูกแก้วก็ค่อยๆเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาอยู่ตรง หน้าท้องข้างในหน้าท้องของเรา เราก็ดูเป็นคนดูอย่างเดียวนะ สักพักเราก็กำหนด ลูกแก้ว เลื่อนกลับไปที่เดิม ลูกแก้วก็ค่อยๆหมุนไปหมุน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 กลับไปอยู่ที่เดิม ตอนนี้เราก็กำหนดลูกแก้ว ให้ไปด้านหลัง ลูกแก้วก็จะ ค่อยๆหมุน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 ไปติดกับกระดูกสันหลังของเรา เสร็จเรียบร้อยก็ กำหนดลูกแก้วกลับมาที่เดิมมามันถึงศูนย์กลางกายเหมือนเดิม ลูกแก้วก็จะหมุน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 กลับที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็จะหมุนลูกแก้วไปด้านซ้าย ลูกแก้วก็จะหมุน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 ไปติดซี่โครงข้างซ้าย กระดูกซี่โครงข้างซ้าย เสร็จแล้วเราก็ให้ลูกแก้วกลับมาที่เดิมเอามาที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม ลูกแก้วก็จะหมุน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 มาที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม แล้วเราก็กำหนดลูกแก้วไปทาง ด้านขวาซี่โครงขวา ลูกแก้วก็จะหมุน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 ไปถึงซี่ติดซี่โครงข้างขวา ดูเสร็จแล้วเราก็ให้ กำหนดให้ลูกแก้ว หมุนกลับมาที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม หมุนกลับมาที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม หมุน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  เราเป็นผู้ดู ดูลูกแก้ว ลูกแก้วมันจะมันจะ มองไม่ค่อยชัดเราก็นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ ท่องช้าๆให้ลูกแก้วมันหมุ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 น นะมะพะทะนะมะพะทะ ลูกแก้วหมุน ทีนี้เราก็ กำหนด ขอลูกแก้วจงหายไปลูกแก้วก็จะหายวับ เราจะเห็นความว่างสว่างที่ศูนย์กลางกายของเรา ตอนนี้กำหนดจิตหรือความรู้สึกมาตั้งที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ